ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา เล่น เอ้ย ไม่ใช่ เราจะมาเปิดดีกว่า เปิดกล่อง กล่องใหม่เลย ไม่ใหม่เท่าไหร่มั้ง ดูว่าจะเกลือหรือเปล่า นี่ผมจะลองเปิดกล่องนี้ สักสิบกล่องดูสิ ว่าจะเกลือไหม จัดไปสิบกล่องเลย อือหือ โคตรน่ากลัว ไม่เคยเปิดแบบนี้มาก่อนเลย ลองดู เราจะเปิดไปทีละกล่องเลยแล้วกัน เริ่มจากกล่องแรกนะครับ ฟิก อือ โอ้ เฮียแล้ว เปิดไหม กล่องที่สอง สู้เขาลูก โอ้เพชร ล้างไม่ดีละ เอ้ย ยังยัง เอ้ย ทำไมเพจกระตุก อย่ากระตุกสิ เอ้ย แม่งเอ้ย สามแล้วนะ สามกล่องแล้วนะ เอ้ย ไม่เอาดิ ไม่เกลือสิ แพงอันเนี้ย สองร้อยกว่าบาทแล้วเนี่ย โอ้ ชิบหายแล้ว เปิดไป สู้เขาลูก โอ้ย เฮียแล้ว งานหยาบแล้ว <laughs> เออเฮือก เปิดจงมา สักตัวหนึ่ง โอ้ย เหี้ยสี่กล่องสุดท้าย งานงอก สิบกล่องไม่พอหรอวะเนี่ย เฮ้ย อีกสามกล่องนะ ไม่ดีละ ล้างไม่ดีละ เฮ้ย มาดิ มา เฮ้ย มันเกินไป โห สองร้อยกว่าบาทไม่ได้เลยเลย ไม่ดี ไม่ เอ้ย มา โอ้ย ชีพหาย งานงอก เฮ้ย มาได้แล้วนะ สิบกล่องแล้วเนี่ย โอ้ ซีด อือหือ เสียไปสองร้อยกว่าบาท ไม่ได้อะไรเลยครับ งานเข้าโคตรโคตร เฮือก รู้สึกเจ็บ คุณนอนดีกว่า ไว้เจอกันใน part หน้านะครับ เออ เศร้า